โอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้เป็น EP เปิดกล่องนะครับก็มีหลายๆท่านพี่ๆนะครับที่ถามกันเข้ามาว่าไม่มีเปิดกล่องแล้วเปิดทุกวันแต่ว่ายังไม่ค่อยได้ถ่ายในช่วงนี้นะครับวันนี้มีโอกาสดีก็เลย นำกล่องพัสดุที่เช่ามาจากทางบ้านเนี่ยจะมาถ่ายคลิปเปิดให้ดูกันสดๆเลยเพิ่งรับมายังไม่ได้แกะสักกล่องเลยนะครับมูลค่าร่วมหลักแสนบาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะครับผมมีเช่าจากทางบ้านมีรายการไหนบ้างแล้วก็รุ่นไหนที่เวลาคนส่งมาถามว่ารุ่นไหนมีราคาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับก็จะมีทั้งอันที่ผมโอนตังไปให้แล้วนะครับกับอันที่ยังไม่ได้โอนตังไปให้สำหรับลูกค้าจากทางบ้านนะครับที่ส่งพระมาแบ่งปันให้เนี่ยนะครับก็มี2แบบนะครับแบบว่าส่งพระมาก่อนแล้วผมโอนตังให้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็คือว่า จะได้เช็คพระกันก่อนนะครับเรียบร้อยพอพระถึงผมก็เคลียร์เงินให้เลยนะครับเนาะ รอไม่นานครับ พระถึงตรวจสอบว่าเป็นพระแท้เนี่ยพี่ได้ตังค์แน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกัน ว่าเป็นอะไรนะครับ ถุงแดงๆแบบนี้ <laughs> นะครับ ส่งมาได้ตลอดนะครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยเนาะนะครับมีรายการไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดนะครับ แล้วก็บางคนที่มีวัตถุมงคลอยู่เนี่ยสามารถส่งมาเช็คก่อนได้นะครับเนาะ ผมแกะให้ดูกล่องแรกอันนี้คือยังไม่ได้แกะสักกล่องเลยนะครับเพิ่งรับไปรษณีย์มาเมื่อกี้เลยนะครับกล่องแรกอันนี้เป็นพี่จากทางบ้านนะครับหนึ่งท่านที่ ส่งมาแบ่งปันเนาะอันนี้ผมยังไม่ได้โอนตังค์ให้นะครับเดี๋ยว ผมจะแกะดูแล้วก็ทักหาพี่เขานะครับว่า พระมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ขอเลขบัญชีให้เขาโอนตังค์มาให้เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนุมานชาญสมรนะครับเนาะเป็น หนุมานงาแกะนะครับจำนวนการสร้างแค่599องค์นะครับสร้างน้อยเนาะ เลขสวยด้วย199นะครับแล้วก็รูปหล่องานะครับพระแบบนี้ที่ส่งมาให้เนี่ยแท้ตาเปล่าเลยนะครับแท้ไม่ต้องส่องนะครับเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวทักไปขอเลขบัญชีกับพี่เขาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเช็คทุกรายการก่อน แล้วก็มีนะครับอันนี้เป็น นะครับล็อกเก็ต หลังฉากเงินนะครับ สร้าง383องค์แบบนี้นะครับใครมีก็ส่งมาขายได้รับเงินหลักพันแน่นอนนะครับแบบนี้รับเป็นหลักหมื่นนะครับแบบนี้หลักพันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลักพันนี้ไม่ใช่พันเดียวนะก็หลายๆพันแล้วแต่สภาพของพระนะครับเดี๋ยวผมทักหาพี่เขาก่อน ที่เราจะไปกล่องอื่นนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับพี่อยู่ที่บ้านแต่มีพระเครื่องของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับก็สามารถที่จะส่งมาแบ่งปันกันได้นี่พี่เขาส่ง รูปมาให้ผมแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งพระมาอ่ะ พระถึงแล้วครับพี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกล่องที่2กันนี่มีรับประกันมาด้วยเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นอะไรนะครับ การส่งรับประกันก็มีข้อดีนะครับสำหรับใครที่เวลาลูกค้าผมที่เช่าพระมูลค่าเป็นหลักหมื่นหลายๆหมื่นอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะส่งเป็นประกันของไปให้นะครับก็ของจะถึงแบบว่าปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็ กล่องนี้มีประกันมาด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นอะไร อันนี้คือแกะไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับผมยังไม่ได้แกะสักกล่องเลย <laughs> ลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าจะมีพระไหม มาแบบนี้คืออะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นกล่องเหล็กมาเลยนะครับเป็นกล่อง นี่นะครับนี่เป็น เขาเรียกว่าตะกรุดทองคำจานมือนะครับหลวงพ่อเพี้ยนเนาะ บอกเลยว่าแบบนี้นะครับมูลค่าหลักหมื่นแน่นอนนะครับใครมีก็สามารถส่งมาแบ่งปันกันได้เนาะนะครับแต่ถ้าเป็นตะกรุดทองคำเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะขออนุญาตคลี่ดูด้านในเพื่อดูลายมือนะครับเพราะต้องบอกว่า ตะกรุดทองคำของหลวงพ่อเนี่ยด้านในจานไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วแต่ว่า ตอนถ้าเป็นตะกรุดทองคำนะครับหลวงพ่อก็จะถามเราว่าเราจะไปใช้ในด้านไหนนะครับถ้าบางคนเมตตาค้าขายท่านก็จะจานให้นะครับซึ่งแต่ละยันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเนาะอ่ะโอเคนะครับกล่องที่2ผ่านไปเป็นตะกรุดทองคำนะครับเดี๋ยวมาดูกล่องที่3กล่องนี้ค่อนข้างหนักเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน กล่องนี้เป็นอะไรนะครับ นะครับนี่น่าจะเป็นพระบูชานะครับที่เช่าไปก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยผมรับเช่าทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระย่อยๆนะครับหลักมูลค่าหลักร้อยนะครับ พระมูลค่าหลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนนะครับแล้วก็จะเป็นพระบูชาก็ได้นะครับสามารถที่จะส่งมาได้เลยนะครับทุกอย่าง ถ้าส่งมาแล้วนะครับเป็นพระแท้แบบนี้นะครับก็ รอรับเงินได้เลยนะครับ ห่อค่อนข้างดีเหมือนกันแบบนี้นะครับ ต้องห่อบับเบิ้ลหนาๆแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าเป็นพระ บูชาเนาะบางทีเราส่งไปต่างจังหวัดแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เผื่อไว้ก่อนก็ดีมากเลยนะครับแบบนี้ อันนี้เป็น หลวงพ่อปานนะครับเขาเรียกว่า คือบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยก็คือเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับซึ่งสรรพวิชาต่างๆเนี่ยหลวงพ่อก็ได้มาจากหลวงพ่อปานนะครับแต่ในสมัยนั้นคือที่เป็นพระรูปพระพุทธรูปแบบนี้เนี่ยเพราะว่าในสมัยนั้นยังไม่มีเขาเรียกว่ากล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยเนาะก็เลยไม่มีรูปภาพของหลวงพ่อปาน นะครับทีนี้ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ย ปั้นเป็นพระพุทธรูปขึ้นมานะครับแล้วก็นำอัฐิธาตุของท่านเนี่ยใส่ไว้ใต้ฐานปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ที่วัดเกริ่นกฐินนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อของท่านปี49นะครับเนาะปิดทองกรรมการด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกรายการกัน อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวรอพี่เขาคนแรกส่งเลขบัญชีมาให้นะครับเพราะเคสนี้ผมโอนตังไปแล้วนะครับก็ สำหรับท่านที่ อยู่ทางบ้านนะครับก็ส่งมาได้ตลอดเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระอะไร นะครับสามารถส่งมาเช็คก่อนได้อันนี้เขาเรียกว่านกคุ้มนะครับ นกคุ้ม ของหลวงพ่อก็มีนะมีจานด้านบนด้วยนะครับใต้ฐานจะเป็นดินเก่าๆแบบนี้นะครับเนาะใครมีก็ส่งมาแบ่งปันได้นะครับโอเค จบไปกล่องที่3แล้วอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวมาดูกล่องสุดท้ายกันว่าจะมีทีเด็ดอะไรให้เราดูหรือเปล่านะครับหรือว่า อะไรยังไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ
นี่ก็เป็นวัตถุมงคลทั้งหมดนะครับที่ผมได้เช่ามาในวันนี้ก็มูลค่ารวมกว่าแสนกว่าบาทเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหรือว่าหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมเช่าก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ID Line นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปเช่าพระที่ไหนหรือว่ามีพระอะไรมารีวิวก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.